ก็วันนี้นะครับผมจะมาให้ดูนะครับรอบดึกนะครับ คือวันนี้นะครับในห้องซิกนะครับผมได้ให้ช้อนนะครับ อยู่ที่ประมาณ สามหนึ่งห้าศูนย์ นะครับ ไปตรงนี้เนาะเพราะว่าสิ่งที่ผมเห็นนะครับ คือตอนเนี้ยครับ อาร์ เอส ไอ นะครับ ทุกอย่างเนี่ยไม่ว่าจะทุก time frame เลยนะครับ ไม่ว่าจะ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ สี่ ชั่วโมงนะครับ หรือว่า day นะครับ มันมาอยู่ในกรอบหมดแล้วนะครับ มันถือว่าตอนนี้มันมีแรงที่จะสามารถพุ่งต่อไปได้แล้วนะครับ แล้วสิ่งที่เรามาดูกันเนี่ยคืออะไรครับ ตอนนี้นะครับผมมาเห็นสัญญาณของการเกิด bullish นะครับ ค่อนข้างที่จะมั่นใจนิดนึง เพราะว่ามันไม่สามารถผ่านต้านตรงนี้ได้ด้วยนะครับ ก็เลยให้เพื่อนๆในกลุ่มห้องซิกเนี่ยช้อนกันไปนะครับ ทีนี้นะครับ เป้าที่ผมมองไว้เนี่ยนะครับ รู้สึกว่าอาจจะยังอยู่ข้างบนอยู่นะครับ เพราะว่าเท่าที่ดูแล้วเนี่ยนะครับ วันนี้นะครับมันพยายาม sideway แล้วแล้วมันไม่สามารถผ่านไอ้เส้นสีเหลืองนี้ได้นะครับ หรือว่าก็คือประมาณ สามหนึ่งสามแปดเอ็ด นะครับ ไม่สามารถปิดทะลุได้นะครับ ถ้ามันปิดทะลุได้เนี่ยนะครับ เราจะว่ากันอีกเรื่องหนึ่งเนาะ แต่ตอนนี้ปิดทะลุไม่ได้นะครับ แปลว่ายังมีกลุ่มคนบางคนนะครับ หรือวาฬบางคนเนี่ย พยายามจะดันให้มันเป็น fake pump ให้ได้นะครับ แล้วถ้าเกิดแท่งนี้เป็น fake pump ขึ้นมาจริงๆเนี่ยนะครับ แน่นอนครับ คนที่รอเนี่ยเขาก็จะไปรอ S กันข้างบนนะครับ แล้ววาฬก็จะเทขายข้างบนพอดีเลยนะครับ ก็จะเกิดการตกอย่างมหาศาลนะครับ ก็ตอนนี้นะครับเพื่อนๆเขาก็ทยอยส่งกำไรมาให้ผมดูนะครับ ในห้องซิกเนาะ ก็ขอบคุณมากนะครับที่ส่งมาให้นะครับ คือช่วงนี้ครับจะมีข่าว ซี พี ไอ นะครับ แล้วก็มีข่าว คิว ที อะไรอย่างนี้เนาะ แต่ คิว ที อาจจะส่งผลในระยะกลางนะครับ ก็ยังไม่ได้กระทบอะไรมาก แต่พวก ซี พี ไอ อะครับ ถ้าเกิดข่าว ซี พี ไอ มันตัวเลขมันออกมาต่ำเนี่ยนะครับ รับรอง Bitcoin ต้องพุ่งแน่นอนนะครับ ก็อันเนี้ยครับจะมีบางคนที่เขาคิดว่ามันไม่ใช่ fake pump แล้วล่ะ แล้วเป็นปั๊มจริงๆนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่มุมมองคนนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดมันขึ้นมาจริงๆเนี่ยนะครับ ผมก็จะไป S ข้างบนเนาะ แล้วสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ยังไม่มีโบรกเกอร์เล่นนะครับ ผมขอแนะนำโบรกเกอร์ OKX นะครับโบรกเกอร์ OKX เนี่ยเขาได้ขอติดต่อมาเป็น partner กับผมนะครับ เขาให้สิทธิพิเศษสำหรับคนที่สมัคร ไอ ดี นะครับผ่านลิงก์ด้านล่างนี้นะครับ จะได้ค่าธรรมเนียมถูกกว่าที่อื่นเวลาเทรดแต่ละไม้นะครับ สมัครผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ต้องการเรียนรู้แล้วก็เรียนวิธีการตีกราฟดูกราฟอะไรอย่างเงี้ยนะครับสำหรับ basic ไม่มีพื้นฐานเลย ก็มาซื้อคลิปวิดีโอไปเรียนได้นะครับ และถ้าเกิดคนไหนที่มีพื้นฐานแล้ว คิดว่าตัวเองแน่นพอสมควรแล้วนะครับ ก็มาซื้อคลิปวิดีโอ advance นะครับไปเรียนรู้พัฒนาต่อยอดเองได้นะครับ แล้วก็มีคำถามอะไรก็ทักมาถามได้ตลอดเวลานะครับ ใครที่สนใจซื้อนะครับก็ add ไลน์ด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็แค่นี้นะครับ ไปแล้วครับบ๊ายบายครับ
This could be us. So back to what I was saying. Could, could, could be us.